แมวหิมาลายัน เป็นสายพันธุ์แมวที่เกิดจากการผสมระหว่างแมวเปอร์เซีย และแมวสยาม โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างแมวที่มีลักษณะขนยาว นุ่ม และหน้ากลมคล้ายกับแมวเปอร์เซียยอ แต่มีลวดลายแบบ Color Point ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของแมวสยามที่มีสีแต้มตามจุดต่างๆ เช่น ใบหน้า หู ขา และหาง ประวัติความเป็นมาของแมวหิมาลายัน แมวหิมาลายันถูกพัฒนาเป็นสายพันธุ์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยนักพันธุศาสตร์ในสหรัฐอเมริกา และสหราชอาณาจักร ซึ่งทำการผสมพันธุ์ระหว่างแมวเปอร์เซียและแมวสยามเพื่อให้ได้ลักษณะตามที่ต้องการ แต่กว่าที่แมวหิมาลายันจะได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจากสมาคมแมวต่างๆ ก็ต้องใช้เวลาหลายสิบปี ในที่สุดสมาคมแมวแห่งสหรัฐอเมริกาก็ยอมรับแมวหิมาลายันเป็นสายพันธุ์ที่แยกออกมาจากแมวเปอร์เซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด การตั้งชื่อ หิมาลายัน ไม่ได้มาจากแหล่งกำเนิดทางภูมิศาสตร์ แต่เป็นการตั้งชื่อเพื่อล้อกับลักษณะสีของแมวพันธุ์นี้ที่คล้ายคลึงกับลักษณะของสัตว์บางชนิด เช่น กระต่ายหิมาลายัน ที่มีขนสีขาว และสีเข้มที่หู หน้าผาก ขา และหาง ลักษณะทางกายภาพของแมวหิมาลายัน แมวหิมาลายันมีลักษณะขนยาว หนา และนุ่ม ขนของพวกมันมีลักษณะเด่นที่เป็นมันเงา และให้ความรู้สึกหรูหรา ลำตัวของแมวหิมาลายันมีลักษณะสั้น และแข็งแรงศีรษะกลมโต พร้อมกับใบหน้าที่แบนคล้ายกับแมวเปอร์เซีย หูของพวกมันมีขนาดเล็ก และมีขนปกคลุม ลักษณะหางของแมวหิมาลายันจะสั้นและหนา ลักษณะเฉพาะที่ทำให้แมวหิมาลายันโดดเด่นคือสี Color Point ซึ่งเป็นการแต้มสีเข้มที่บริเวณใบหน้า หู ขา และหาง ส่วนอื่นๆของร่างกายจะเป็นสีอ่อน เช่น สีขาว สีครีม หรือสีเทา สีของแต้ม point เหล่านี้อาจเป็นสีน้ำตาลเข้ม สีฟ้า สีช็อกโกแลต หรือสีม่วง ทั้งนี้ การเกิดสี point จะเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิร่างกายที่ต่างกันโดยสีเข้มจะเกิดในบริเวณที่อุณหภูมิต่ำกว่า เช่น บริเวณใบหน้าและปลายเท้า ลักษณะนิสัยของแมวหิมาลายัน แมวหิมาลายันมีนิสัยสงบ สุภาพ และเข้ากับคนได้ง่าย พวกมันเป็นแมวที่รักความสบาย และชอบการดูแลเอาใจใส่จากเจ้าของ แมวหิมาลายันมักชอบนั่งเล่นอยู่ใกล้เจ้าของหรือบนตัก และสามารถปรับตัวเข้ากับครอบครัวได้ดี แม้จะชอบอยู่เงียบๆและไม่ค่อยมีนิสัยตื่นเต้น แต่พวกมันก็ชอบเล่นในบางครั้ง โดยเฉพาะกับของเล่นที่กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น ลักษณะที่เงียบสงบของพวกมันทำให้แมวหิมาลายันเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการแมวที่น่ารักและไม่ดื้อ นอกจากนี้ พวกมันยังเข้ากับเด็กและสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ดี แต่ต้องการความใส่ใจ และการเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ การดูแลและสุขภาพของแมวหิมาลายัน แมวหิมาลายันต้องการการดูแลขนเป็นพิเศษ เนื่องจากขนยาว และหนาของพวกมันมีโอกาสที่จะพันกันได้ง่าย การแปรงขนทุกวันเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันการพันกัน และช่วยให้ขนเงางามและสุขภาพดี นอกจากนี้ เจ้าของควรทำความสะอาดใบหน้าและตาของพวกมันเป็นประจำ เนื่องจากแมวหิมาลายันที่มีหน้าสั้นอาจมีปัญหาเรื่องน้ำตาไหลง่าย แมวหิมาลายันยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาสุขภาพบางอย่าง เช่น โรคทางเดินหายใจ เนื่องจากโครงสร้างของใบหน้าที่แบน รวมถึงโรคไตและโรคหัวใจ ซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยในแมวเปอร์เซีย การตรวจสุขภาพประจำปี การฉีดวัคซีนตามกำหนด และการให้อาหารที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลสุขภาพของพวกมัน ความนิยมและสถานะในปัจจุบันของแมวหิมาลายัน แมวหิมาลายันเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย ทั้งในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก เนื่องจากลักษณะทางกายภาพที่สวยงามและนิสัยที่อ่อนโยน สายพันธุ์นี้ยังคงเป็นที่ชื่นชอบในวงการแมวที่รักการประกวด แม้ว่าหลายสมาคมแมวจะจัดให้แมวหิมาลายันอยู่ภายใต้สายพันธุ์เปอร์เซีย แต่ก็ยังมีการแยกย่อยเป็นสายพันธุ์หิมาลายันในบางกรณี อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เหมียวอยากเล่ากันด้วยนะ